สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานะคะ พี่ปูก็จะมาสอนแนะนำไฟล์ประกาศ รายงานรับจ่ายประจำปีงบประมาณนะคะพ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่ง ปรับจากเดิมนิดหน่อยนะคะเพื่อความสะดวกของพวกเรานะคะเราก็มาเปิดระบบ ELAS นะคะ ก็มาที่ระบบงบประมาณนะคะ แล้วมาที่รายงานนะคะรายงานรายรับจริงตามงบประมาณนะคะ แล้วก็เลือกตัวอย่างก่อนเนาะเป็นปี 65 นะคะ ตอนนี้ปี 66 ก็เราค่อยเปลี่ยนนะคะวิธีการเหมือนเดิมนะคะเลือกทุกหมวดรายรับนะคะเลือก ตุลา จนถึงกันยานะคะ กดค้นหานะคะแล้วก็ Export Excel ค่ะ นะคะแล้วก็คลิกเปิดการใช้งานแก้ไข นะคะหลังจากนั้นก็มาที่จิ้มสามเหลี่ยมนะคะก็คัดลอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ของรับจ่าย ไปที่ชีต รายรับจริงนะคะก็จิ้มที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะก็วางแบบธรรมดานะคะ วางแบบรูปแบบ หลังจากนั้นนะคะก็เข้าระบบ ELAS ครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาที่เมนูระบบงบประมาณเช่นเดิมค่ะ แล้วก็มาที่ รายงานรายรับจ่ายเปรียบเทียบงบประมาณนะคะ แล้วก็มาเลือกตุลาจนถึง กันยานะคะ ก็เป็นปี 65 นะคะ ตัวอย่างเนาะถ้าปี 6 เราก็มาเลือกคลิก 66 นะคะ กดค้นหานะคะ แล้วก็ Export Excel นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ระบบ ก็เปรียบเทียบ รายรับรายจ่ายจริงตามระบบงบประมาณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแค่เรามาใส่ในประกาศ เราก็จิ้มที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ คัดลอกนะคะ แล้วก็มาที่ฟอร์มนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ชีตรายงานรับ จ่ายจริงนะคะจิ้มสามเหลี่ยมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วเราก็มาดูชีตที่เราต้องการก็คือ ประกาศดูพี่ปูเลื่อนก่อนเนาะ ประกาศรายรับจ่ายนะคะอันนี้ชื่ออบทนะคะเราก็ ไปเปลี่ยนเป็นของเรานะคะกับช่วงนี้เนาะ ค่ะไปเปลี่ยน นะคะแล้วก็ชื่อ นายกนะคะตอนที่เราประกาศอันนี้เราก็ไปแก้ไข ส่วนข้อมูลนะคะก็โปรแกรมก็ ดึงมาให้เราแล้วจากที่เรา เมนูรายรับจริงนะคะพวกนี้นะคะก็ดึงมาให้ นะคะ ก็ดึงมาให้นะคะรายรับจริงนะคะ ระบบก็จะดึงมาให้เราหนุนเฉพาะกิจเท่าไหร่นะคะ ก็จะดึงมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่ ไปกรอกขออนุมัติก็ไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะแล้วแต่ว่าพวกเราจะไป เปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนนะคะ ก็ไปดูนะคะ อันนี้ก็พิสูจน์วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เพื่อที่จะได้คะแนน ITA กันเยอะๆนะคะก็เลยพิสูจน์ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์ม guideline นะคะ พวกเราก็ไปปรับเป็นของเรานะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ประกาศ รายรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณตามระบบงบประมาณนะคะของพวกเราค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้